พันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 นะครับ สามารถจองซื้อพันธบัตรผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ได้ก่อนใครนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักและวิธีการจองซื้อกันนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์บนวอลเล็ต สบม.ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2568 นะครับ วงเงินทั้งสิ้น 10,000 ล้านบาท สามารถจองผ่านแอปเป๋าตังโดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 2.65% ต่อปีนะครับ ลงทุนเริ่มต้นแค่ 100 บาทนะครับ หน่วยละ 1 บาทนะ 100 บาทก็ได้รับไปเลย 100 หน่วยนะครับ สูงสุด 20 ล้านบาท วงเงินซื้อขั้นสูงต่อครั้งไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ สามารถไปลงทะเบียนเอาไว้ก่อนได้นะ ลงทะเบียนสบม.ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอถึงวันที่เปิดให้จองซื้อก็สามารถไปจองซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้นะครับ เปิดจำหน่ายวันที่ 8 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ ตัว พันธบัตรนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ได้เปิดให้จองซื้อครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 กันอีกแล้วกับรุ่นอายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.65% โดยมีการจองซื้อผ่าน 2 ช่องทางหลักช่องทางที่ 1 นะครับ ผ่าน Wallet สบม.นะครับ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ตั้งแต่ 8 พฤษภาคมถึง 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ นะซึ่งการจัดสรรจะเป็นในรูปแบบการจัดสรรแบบ first come first serve คือมาก่อนได้รับสิทธิ์ก่อน หากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินที่ซื้อ ผู้ซื้อจะไม่รับการจัดสรรและธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนจะคืนเงิน ให้กับผู้ซื้อทั้งจำนวนโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนใดๆนะครับ โดยวันครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 8 พฤษภาคม 2575 นั่นเองนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งปีหนึ่งให้อัตราดอกเบี้ย 4 ครั้งด้วยกันในประจำเดือนกุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม พฤศจิกายนของทุกปีจนกว่าพันธบัตรจะครบการไถ่ถอนนะครับ โดยจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ 8 สิงหาคม 2568 การชำระเงินผ่าน Wallet สบม.และได้รับหลักฐานการทำรายการในรูปแบบที่เป็น Wallet สบม.นะครับที่กำหนดไว้โดยดอกเบี้ยจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ทำรายการซื้อยกเว้นกรณีซื้อพันธบัตรหลังเวลา 15 นาฬิกาของวันทำการ หรือซื้อในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดทำการ การจ่ายดอกเบี้ยธนาคารแห่งประเทศไทยจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเพื่อโอนเข้า Wallet สบม.ของผู้ถือกรรมสิทธิ์ในวันที่จ่ายดอกเบี้ยนะครับ การเสียภาษีนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจะหักภาษีณที่จ่ายทุกครั้งที่มีการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ตามอัตราที่ประกาศไว้ในประมวลรัฐากรของโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเป็นผู้ นำส่งนะครับข้อมูลภาษีให้กับกรมสรรพากรด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์บุคคลธรรมดาจะถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา15% ของดอกเบี้ยที่ได้รับผู้ซื้อสามารถดูและดาวน์โหลดข้อมูลภาษีหักณที่จ่าย Wallet สบม.ได้นะครับ โดยการทำธุรกรรมภายหลังการซื้อพันธบัตรผู้ถือกรรมสิทธิ์สามารถดำเนินการผ่าน Wallet สบม.ได้แก่นะครับ การใช้พันธบัตรเป็นหลักประกันสามารถกระทำได้หลังทำรายการซื้อ2วันทำการการโอนกรรมสิทธิ์หรือการขายพันธบัตรก่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนสามารถทำได้หลัง8พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ทั้งนี้ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ตั้งแต่วันปิดสมุด ทะเบียนเพื่อจ่ายคืนเงินต้นนะครับตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อพันธบัตร นะครับออมทรัพย์บน Wallet สบม.ผ่านแอปเป๋าตังก่อนใครเป็นวิธีการจองซื้อจากรุ่นที่ผ่านมานะครับเราจะได้ทราบว่ามันต้องเข้าเมนูไหนเนาะ วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม.ผ่านแอปเป๋าตังนะครับก่อนใครนะ ก่อนอื่นเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลือกนะครับ Wallet สบม.นี่มันจะมีหน้าตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดซื้อขายพันธบัตร มันจะมีพันธบัตรนะครับในตลาดแรกที่โผล่ขึ้นมานะซึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาก็ต่อเมื่อ ถึงวันที่เปิด จองซื้อเท่านั้นนะครับถ้าไปดูตอนนี้มันไม่โผล่ขึ้นมาหรอก นะแต่ถ้าไปดูตลาดรองมันจะมีพันธบัตรที่เคยขายหรือเคยออกจำหน่ายแล้วมีคน มาขายต่ออีกทีนะครับ ก็สามารถไปดูตลาดรองได้แต่ตลาดแรกเนี่ยต้องรอวันที่เปิดทำการให้กด ซื้อพันธบัตร นะครับคราวนี้ ดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดให้ดีกดซื้อ นะครับกดซื้อปุ๊บ นะ อันนี้ซื้อขั้นต่ำ1หน่วยนะครับ นะซื้อขั้นต่ำ1หน่วยผมซื้อให้ดูนะกดถัดไปปั๊บ นี่ ราคาซื้อต่อหน่วยจำนวนเงินบาทนะครับราคาซื้อจำนวนซื้อต่อหน่วย ให้ นะครับ ให้กรอกไปว่าจะซื้อจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมันแปลงเป็นหน่วยเอง กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ เรียบร้อย นะเรียบร้อยการสั่งซื้อมันก็จะเป็นใบ แบบนี้บอกว่าซื้อพันธบัตรสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอจัดสรรนะถ้ามันขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะได้รับการจัดสรรแน่นอนเพราะมันเป็นในรูปแบบของ first come first serve คือมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับถ้าขึ้นว่าคุณซื้อพันธบัตรสำเร็จคือสำเร็จแน่นอน นะถ้าเกิดกดซื้อแล้วมันบอกว่าจำหน่ายหมดแล้วก็แสดงว่าไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นลองดูนะลองดูนะใคร สนใจพันธบัตรนะครับลองดูแต่ถ้า เราซื้อไม่ทันนะครับเราก็สามารถซื้อผ่าน6สถาบันทางการเงินชั้นนำได้นะครับ โดย 6 สถาบันทางการเงินชั้นนำนั้นจะใช้วิธีการจัดสรรแบบ small lot first หรือ การจัดสรรเป็นรอบๆคือไม่ว่าคุณจะซื้อนะครับในวันไหนคุณได้รับการจัดสรรแน่นอนแต่จะได้ ตามวงเงินที่จองซื้อไว้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดคุณจองซื้อไว้หลายล้านนะครับอาจจะไม่ได้ครบตามวงเงินที่จองซื้อแต่ได้นะครับเท่าๆกันเพราะเขาต้องการจัดสรรให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับในการซื้อพันธบัตรเหมือนกันนะก็เลยใช้วิธีการจัดสรรแบบ small lot first นั่นเองนะครับซึ่งผมมีคลิปที่ทำเอาไว้ให้ดูอยู่สามารถไปไล่ดูได้
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ